อย่างที่คนทราบกันนะคะว่าเมย์เป็นคนที่ชอบทานมากๆนะคะเมย์ไปเจอโครงการหนึ่งของจังหวัดแพร่นะคะก็คือโครงการแพร่พริ้มรสนะคะก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านอาหารนะคะให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะเขาก็จะมีหลักสูตรเกี่ยวกับการตลาดทำคอนเทนต์การสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์จากจังหวัดแพร่มากขึ้นนะคะและอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือการนำเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะมาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะคะก็น้องๆเยาวชนในจังหวัดแพร่ก็ได้มาร่วมโครงการนี้กันแล้วเขาก็มีการจัดประกวดด้วยนะคะทุกคนก็เป็นการจัดประกวดเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายในปัจจุบันนะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยออกแบบแล้วก็แบบรังสรรค์เมนูต่างๆออกมาสำหรับการประกวดนะคะก็จะคัดเลือกเอาผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นแล้วก็ตอบโจทย์ในตลาดปัจจุบันนะคะก็เป็นอะไรที่เมย์รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนด้วยนะคะเมย์เข้าไปดูแล้วนะคะก็คือมีผลิตภัณฑ์เยอะมากๆเลยตอนนี้มีสามสิบสองรายการคือเมย์เป็นคนที่ชอบสั่งของแบบ ตามของ local ของไทยอะไรอย่างนี้มาทานอยู่แล้วนะคะตอนนี้เขาก็มีจำหน่ายแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยเมย์ก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วเผื่อใครที่แบบอยากหาอะไรแบบเก๋ๆทานนะคะก็เข้าไปดูกันได้ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปคลิกดูได้นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อมาทานหรือว่าถ้าใครลองเมนูไหนแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมากเลยนะคะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกต่อได้นะคะก็เป็นไอเดียให้เมย์แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะก็วันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊าย